พขั้นตอนในการเปลี่ยนหูภาพทั่วไปให้กลายเป็นหูภาพแบบไล่เส้นมีวิธีการแนวใดสามารถเทนใดที่ละขั้นตอนตามในคลิปเลยสบายดีทุกคนเมื่อนี้มาพอกันกันกบปัญญาดีไอทีเมด ซ่องที่จะสางมือใหม่ให้กลายเป็นมืออาชีพทางด้านไอทีซอนมือไม่ใส่โฟโต o ซอฟในมือนี้เขาจะมาบอาถึงการเปลี่ยนหูภาพธรรมดาทั่วไปให้กลายเป็นหูภาพแบบไล่เส้นซึ่งว่ามีวิธีการเฮ็ดอยู่หกขั้นตอนเท่านั้นที่เขาจะสามารถเปลี่ยนหูเป็นธรมธรมดาธรรมดาให้กลายเป็นไล่เส้นจะมีวิธีการเนี่ยใดเข้ามาเริ่มต้นกันเลย ก่อนอื่นก็ให้เข้าไปเปิดโปรแกรมที่จะใส่ในการเปลี่ยนหูภาพในทีน่นี้นั่นก็คือโปรแกรม Photoshop ในขั้นตอนที่หนึ่งให้เข้าไปเปิดหูภาพตัวอย่างตามที่เข้าต้องการที่อยากจะเปลี่ยนนั้นขึ้นมาในตัวอย่างอาจารย์จะเอาเป็นหูนี้นะ,อะขอบใจสำหรับ หนองยายาที่มาเป็นน่างแบบยบหายเนาะ mm hmm. เมื่อได้หูปตัวอย่างถึงมาแล้วเขาก็มาททำการเปลี่ยนหูภาพที่ใด้มากนี่ก่อนหายกลายเป็นหูภาพขาวดำเนาะ mm hmm. ซึ่งว่ามีวิธีการเปลี่ยนก็คือไปที่เมนูบาร์เนาะก็คือในนี้อิมเมล mm hmm. แล้กก็ไปแอดจัสนี้แล้กก็บมบานี้ mm hmm. อ่าเฮ้ยเราก็ชเอา เมื่อคลิกแล้วหูที่ข้าได้มาที่เป็นหูสีจะกลายเป็นหูขาวดำลังจากนั้นให้เข้าไปกอปปีเลเยอร์ที่มืซอว่าแบกกา็กเก่าทั้งเบื้องหัวมือก็คือหูที่ห้าเปลี่ยนเป็นขาวดำเมืองหนึง่งดยการดึงลงมาใส่ในตัวกอปปีห้าก็จะได้หูเพิ่มขึ้นมาอีกอันนึงหรือว่าเพิ่มเลเยอ์ขึ้นมาอีกเป็นเลเยอ์หนึง่ง อันนั้นเป็นว่าขั้นตอนที่สามเมื่อมาถึงขั้นตอนที่สี่ห้เข้าไปาเปลี่ยนหูภาพให้กลายเป็นหูภาพแบบนกาทีฟจะคือให้ไปทีโฟดอิมเมดอิมเมจแอดจัสหลัก gamma inwards เมื่อเข้าไปคลิกอินเวอร์สแล้วก็จะเป็นหูภาพแบบนกาทีฟ เปลี่ยนหูภาพแบบนิกระถีรเนี่ยห้าวไปเหตุอยู่ในเลเยอร์ที่คัปปี้ขึ้นมาเด้อในขั้นตอนต่อไปเมื่อได้เป็นหูเล็กนิกระีฟแล้วให้เห้าไปดับเบิลคลิกใส่เลเยอร์ที่ห้าวเปลี่ยนก็คือเลเยอร์แบ็กกราวคัปปี้นี้ดับเบิลคลิกไปเมื่อดับเบิลคลิกแล้วให้เห้ามาเปลี่ยนโหมดเปลี่ยนโหมดของสีของเลเยอร์ดังกล่าวก็คือไปทีซึ่งเกี่ยวกับเนอร์มอลอยู่นี่ แล้วก็มีลูกซ้อนอยู่ข,ข้างๆห้เฮาไปฉีดเอาลูกซ้อนอยู่ข,ข้างๆน,นให้เปลี่ยนว่าเป็น color. ล o อดดาวหลังจากขันโอเคไปหลังจากขัโอเคมาแล้วเขาจะเห็นว่าหูภาพจะกลายเป็นสีขาวล้วนทั้งหมดั้เคเขาเด้เปลี่ยนหูภาพเปลี่ยนสีของหูภาพไปและมาถึงขันตอนที่หกขันตอนสุดท้ายก็คือให้เฮาไปที่ คันดัตสึถ่ายนี่ก็คือจะเปลี่ยนเป็นลายเสีนแล้วที่นี่หายห่อไ,ไปทีฟิลเตอร์อ่าไปทีฟิ filter ลเตอร์แล้วก็ไม่หลักก่าไปอ่านี้ขีกใส่อ่าจะเห็นหกตัวอย่างขึ้นมาเป็นแบบเรื่องล่างๆขึ้นมาเ่าสามารถปรับให้เป็นหูเส้นที่มีรายละเอี่ยมลายว่า,านี้หรือว่าจะให้เป็น รายละเอียดหน่อยก็นีก็สาม,มารถเท็ดได้โดยการเพิ่มหรือลดจํานวนตัวเลขที่อยู่ในห้องนี้เพิ่มหรือลดจำนวนในตัวอย่างจะเพิ่ม้านลดนี่คือจะลดไล่เสยนไปแต่้าเพิ่มสีจังเกียรเห็นหูจะเริ่มปรากฏขึ้นมาแลวกาเป็นไล่เส่นขึ้นมาหลายกว่าเก่าแต่ถา้าเพิ่มหลายเกินไปจะกลายเป็นหูดังเดิมต้นสวับด้ย ฉะนั้นเทากับกะเอาประมาณซําใดแต่ในตัวยาจะจะใส่อยู่ประมาณเอาสามซะสามจุดศนย่หลังจากหันก็คือโอเคเลยเข้าจะเห็นว่าการเปลี่ยนหูภาพธรรมดาฮะให้มาเป็นหูภาพไล่สินบ่มีขันตอนที่ยย่งยากเลยเขาสามารถปฏิบัติได แล้วสามารถเบิ่งจากคลิปอาจารย์แล้วก็ไปนําไปฝึกฝนเพื่อให้เกิดความชานาญและสามารถพัฒนาไปใส่ในส่วนอื่นๆได้สําหรับคลิปนี้กาจะขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้ฐา,าผู้ใดนําไปปฏิบัติแล้วขั้นตอนใดที่เกิดข้อสงสัยขั้นตอนใดที่ยังบละเอียดสามารถคอมเมนต์มาแล้วก็ ให้อาจารย์ตอบหรือว่าเมื่อไปฝึกฝนเกิดความสนิเช่นนันแล้วอยากโซ่ผลงานต่างๆต,ตามชิปต่างๆที่อาจารย์ได้เหตุมหันแต่สามารถว่าโพสต์ลงได้เนาะขอบใจสําหรับผู้ที่ติดตามเบิ้งชิปจนจบและขอบใจสำหรับคนที่กำลังจะกดติดตามหรือซับสไคร้ให้กับส่อง ปัญญาดีไอ้ที่เมดของเข้า,ขาในคล,คลิปนี้ก็จะขอจบลงแต่เพียงเท่านี้สบายดี